สวัสดีค่ะ เก็บตกสุขล้านลาพบกับดิฉันตอนนี้เปลี่ยนชื่อเล่นแล้วนะคะ เป็นประกายดาวอภิสราค่ะ ให้เข้ากับละครดาวเกี้ยวเดือน เหมือนไหมคะคุณผู้ชม ทำไมเงียบไปข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูผู้เข้าประกวดทั้งหลาย ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้ามัวแต่ฉีกยิ้มกันเพลินอาจเป็นเช่นนี้ค่ะ
แถลงข่าวคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมของเมืองปากน้ำโพปีนี้ มีสาวงามมาสมัครล้นเวทีถึง 31 คน รอบนี้เนี่ยเขาก็คัดให้เหลือ 10 คน และ 3 คนสุดท้ายจ้ะ จับตาดูน้องหมวยเบอร์ 4 ให้ดีนะคะ โอ้ยไม่รู้ส้นสูงนางสูงเกิน หรือมัวแต่หวานยิ้มจิกกรรมการกันแน่นะคะเนี่ย โอ้ยโถโถโถ
สงสารน้องนะคะ ใส่ส้นสูงก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อกันที่เมืองลิงดีกว่าค่ะ พี่จ๊อบแมนจูมนุษย์ร้อยเสียงยินดี present ณบัด now ไปชมเลยค่ะ
โครงการยังเลิฟสัญจรมาลพบุรีหนนี้พี่จ๊อบแมนจูมาแจมกับยายแหววตี 10ก็เลยหาแซบคูณ 2จ้ะ ฟังพี่แกแอบเสียงนักร้องดังๆสิคะ เป๊ะเวอร์ตัว
คิดว่าความไว้ใจ พี่น้องจะซื้อหัวใจของเธอ จุดอื่นจะเกินที่ไว้ที่
ใครอีก
คนที่เชื่อ
เอาใครอีก
ใจเธอสวัสดีจ้าขอเสียงน้องๆหน่อยจ้า
เอาใครอีก
เขาขอเสียงน้องแล้วป้าแล้วไปยกมือกับเขาทำไมป้าปุ้ยนะคะแหมแซวกันเล่นค่ะ ปิดท้ายกันที่พี่จุ๋มปอยเด้ง ไปชวนท่านอธิบดีกรมไหนแด้งเด้งแดนกระจายไปชมกันค่ะ
เป็นอธิบดีต้องเข้ม ต้องขรึม ท่านอธิบดีพันตำรวจเอกณรัตน์ ก่อนเจอจุ๋มก็เข้ม แต่ในงานขอบคุณสื่อคืนนั้น โอ้ เข้มแตกไปแล้วค่ะ
เสียงใจบอกว่าฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ปกติเคยแต่ถือธงวางพวงมาลาตอนเป็นนักเรียนนายร้อยรับรางวัล เล่นกีฬานะฮะแสดงท่าทางลักษณะทหารอะไรแบบนั้นนะฮะผมก็ไม่เคยสร้างความอับอายสร้างความอับอายให้ตัวเองมากขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ใครขรึมๆเปิดเพลงนี้ขึ้นมาแดนซ์กระจายกันหมดค่ะคำถามวันนี้ดีกว่าเมื่อช่วงต้นเราคุยกันถึงเรื่องของนางเอกละครช่อง3ชื่อดาวโน่นดาวนี่ถามกันเลยค่ะในรอบ2 ปีที่ผ่านมานี้มีนางเอกละครช่อง3ที่มีชื่อคำว่าดาวอยู่ในชื่อเนี่ยกี่คนละครเรื่องอะไรบ้างเรามีตุ๊กตาบาร์บี้มาแจกด้วยค่ะรีบโทรกันเข้ามาสายแรกเท่านั้นที่ได้รับรางวัลไปนะคะส่วนวันนี้ดาวนะคะแต่ว่าไม่ใช่นางเอกนะคะขอลาไปก่อนค่ะมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
เก็บตก จบแล้วจ้า
รักแทนคำบอก